This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงและไม่แนะนำให้เล่นตาม เพราะฉะนั้นดูฮาๆนะคะ และก็ถ้าหากว่าใครเนาะที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Yuki Channel X หนึ่ง อีกแล้วนะคะซึ่งวันนี้เนาะทุกคนยูกิก็จะพาทุกคนนะคะ มาเล่นเกมนี้นะคะ เป็นเกมอ่ะ Five Lions Megaways เนาะ อ่ะมา เริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะสำหรับเกมนี้เดี๋ยวยูกิจะซื้อฟรีเกมแล้วกันเนาะกดอันนี้ออกนะคะ ถึงจะซื้อฟรีเกมได้อ่ะ อ่าเทหมดหน้าตักเลยละกันนะคะ ขออภัยในความเสียงแหบแห้งด้วย <laughs> โอเค มาค่ะ อืม เอาแบบปริศนาไหม ยูกิว่าเอาแบบนี้แล้วกันเนาะสิบครั้งนะคะอุ้ยตัวปริศนาคือยี่สิบหมุนนะ โอเค โอเค ได้คูณสิบห้าทุกคน รางวัลเมกาเลยนะคะสามร้อยสามสิบ โอ้โหไม่เข้าหน้าลาย อือหือทุกคนดอกนี้ อ่ะ รางวัลไนท์ค่ะ สองร้อยสี่สิบนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทุนคืนนะ ทุนคืนก็คือแบบต้องหนึ่งพันนะคะ โอ้โห เรียบร้อยทุกคนรอบสุดท้าย อืม ได้แค่หกร้อยนะคะ อ่ะมา ไม่เป็นไรหกร้อยเราก็สู้นะคะ เอา เดี๋ยวซื้อต่อที่ห้าร้อยละกัน รอบนี้ยูกิจะแบบเอาแบบสุ่มนะคะทุกคน ชิงยี่สิบ โอ้โห ได้ยี่สิบหมุนคูณสามคูณห้าคูณแปดนะคะ ตัวคูณคือแบบน้อยมาก <laughs> ให้ตายเถอะ อ่ะ คูณห้า โอเค ได้คูณสาม อ่ะ คูณห้ามานะคะ ทุกคนล่าสุดดอกนี้สวยมาก รางวัลซูเปอร์สองร้อยสี่สิบนะคะ อ่ะ ทุกคนเหลืออยู่ห้ารอบค่ะ โอเค รอบนี้คูณแปดนะคะ อ่ะ ได้คูณสามต่อด้วย ชึบ อื้อหือ รางวัลซูเปอร์อีกสองร้อยสี่สิบสาม โอเค ได้กำไรอยู่นะทุกคน กำไรก็คือแบบ <laughs> ถึงแม้ว่าจะน้อยนิดก็เถอะนะคะ อ่ะ ยังได้อยู่ ชึบ อืม อืม รางวัลในอีกร้อยยี่สิบนะคะ โอเค ก็คือได้เยอะอยู่นะทุกคน แปดร้อยเลย อ่ะ เดี๋ยว ซื้ออีกรอบละกันนะคะ สุ่มเหมือนเดิมค่ะ ชิง สิบสามหมุน อู้ ตัวคูณ สิบห้า สามสิบ สี่สิบ เลยทุกคน รอบนี้ขอแบบเข้าหน้าลายปังๆได้ไหมเอ่ย ตัวคูณคือแบบโหดมากนะคะ น่าจะแบบเยอะสุดละมั้งเนาะ คิดว่านะคะ อือหือ ตัวคูณมาหน่อย อ่า คูณสิบห้านะคะ สวยค่ะ ดอกนี้ หกร้อยสี่จ้า ชึบชึบ อือหือ อย่าบอกจะมารอบเดียว อ้าว ทุกคนล่าสุดคูณสามสิบแน่ และยังได้ต่อนะคะ โอเคสวยป่ะ อ่ะ ได้คูณสิบห้าอีกนะคะ ล่าสุด คืนทุนบวกกำไรนะคะ ทุกคนล่าสุดดอกนี้ แปดร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ จบฟรีเกมนี้คือเลิกเลย <laughs> เพราะว่าคืนทุนมาได้เนาะ แล้วก็กำไรด้วยนะคะ เต่ามาช่องนี้ โอ้โห นิดเดียว ปามา โอเค ไม่มานะคะ หูย ขาดหนึ่งช่อง โอ้ ล่าสุดดอกนี้คูณสี่สิบทุกคน เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเลยนะคะ โอเค รอบสุดท้ายค่ะ ล่าสุดเป็นการตัดสินใจซื้อรอบสุดท้ายที่ปังมากทุกคน อืม คืนทุนบวกกำไรอีก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ อ่ะ กำไรขนาดนี้ ยูกิไม่ไปต่ออย่างแน่นอนนะคะทุกคน <laughs> ก็อ่ะ ถ้าหากว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตามช่อง Yuki Channel ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ในการทำคลิปต่อๆไปของยูกินะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน